หลายคนถามนะคะเขาถามหนูแหม่มบ่อยๆ เวลาเราไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็จะถามว่าทำไมหนูแหม่มถึงกินแอปโซ แล้วกินแอปโซแล้วมันดียังไง เอาคำตอบแรกก่อนเนาะว่าทำไมถึงกินแอปโซ หลายคน โดยเฉพาะในปัจจุบันเนี้ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องลำไส้ มีคนพูดกันเยอะอาจจะเป็นเทรนด์หรือเป็นอะไรก็ตาม แต่สำหรับแอปโซค่ะ เขา ดูแลเรื่องลำไส้ตั้งแต่เริ่มต้นที่หนุ่มแหม่มรู้จักกับแอปโซซึ่งอันนี้ก็เข้าปีที่ 4 แล้ว หนุ่มแหม่มกินแอปโซมาทั้งหมด 4 ปี เนื่องจากว่าร่างกายของเราอะค่ะ ต้องการการดูแลจากวิตามินทั้งหมด ในนี้มีกว่า 60 ชนิด ซึ่งหนุ่มแหม่มโอเค เมื่อก่อนเนี้ยหนุ่มแหม่มกินเป็นเม็ดอยู่แล้ว แล้วมันเยอะไม่ไหว พอมารวมอยู่ในนี้แล้วมันง่าย นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงกินแอปโซ แล้วแอปโซดียังไง มีวิตามินครบทั้งหมด 60 ชนิดเพียงพอต่อร่างกายใน 1 วัน ไม่ต้องไปหาไปเติมไปเพิ่มอะไรอีกแล้ว แล้วอีกหนึ่งอันคือที่หนุ่มชอบแอปโซเขามี Abso Night เขาดูแล กลางคืนด้วย นั่นหมายถึงว่าร่างกายของเราอะดูแลแค่กลางวันอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องดูแลเรื่องกลางคืนด้วย อ้าวหลับแล้วดูแลด้วยเหรอจำเป็น เนื่องจากว่าหลับนี่แหละ ร่างกายเรากำลังซ่อมแซม แต่ถ้าหากว่าไม่เติมอะไรที่มันสำคัญ หรือจำเป็นต่อร่างกาย หรือวิตามินต่อร่างกายเนี่ย การดูแลจะไม่ครบองค์รวมเลย นี่คือเหตุผลว่าทำไมหนูแหม่มถึงเลือกแอปโซ ทั้ง Abso day และ Abso night กลับมาที่เรื่องลำไส้ ทุกคนกำลังพูดถึงเรื่องลำไส้กันเยอะมาก แต่แอปโซเป็นเจ้าแรก ๆ ที่พูดถึงเรื่องนี้ ถ้าลำไส้ดี ร่างกายก็จะดูดซึมแต่สิ่งดีๆ เข้าไปร่างกาย จบนะ อธิบายแบบนี้เข้าใจง่าย เอาแบบนี้ถ้าหากว่าคุณอยากลอง คุณลองกดเข้าไป add ไลน์ก็ได้ หรือเข้าไปดูใน Facebook Abso Thailand ก็ได้ แล้วไปดูรายละเอียด แล้วสั่งโปรมาพร้อมกับแก้ว ลองถามดูว่าแก้วยังมีอยู่หรือเปล่าหนูแบบเชื่อว่าเขามีให้กับทุกทุกเซต ลองเข้าไปดูแล้วทดลอง พอลองเสร็จแล้วเนี่ยเรามาอัปเดตกันดีไหมคะ ว่าทำไมคุณถึงเลือกแอปโซ มันจะเป็นเหตุผลเดียวกับที่หนูแหม่มเลือกหรือเปล่า เดี๋ยวกินนี้เสร็จนะหนูแหม่มออกกำลังกายต่อเลย นี่คือเหตุผลว่าเราต้องดูแลอายุมากขึ้นยิ่งดูแลด้วยแอปโซค่ะ